สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามรายการข่าวชัดประเด็นจริงทางช่อง 13 สยามไทยครับวันนี้ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงเดินทางมาที่โรงแรมรามาการ์เด้นครับมาติดตามกิจกรรมนะฮะนิทรรศการเขาเรียกว่าการศึกษาต่อต่างประเทศที่มาเลเซียครับซึ่งวันนี้เองมีเอกอัครราชทูต มาเลเซียประจำประเทศไทยนะฮะเดินทางมาเป็นประธานในการเปิดนิทรรศการ ซึ่งก็มีนักศึกษาจากวิทยาลัยอิสลามแห่งประเทศไทยนะฮะ มาร่วมกว่า 300 คนนะซึ่งมาฟังนิทรรศการซึ่งภายในงานนิทรรศการเองนะฮะก็จะมีในมหาวิทยาลัยในประเทศมาเลเซียที่จะมาจัดบูธแล้วก็รวมไปถึงแนะแนวในการศึกษาว่าในมหาวิทยาลัยต่างๆ นั้นเองเนี่ยมีการศึกษาแบบไหนบ้างนะมีสาขาวิชาอะไรยังไงบ้าง แล้วสื่อการเรียนการสอนรวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกในมหาวิทยาลัยต่างๆ นั้นมีความน่าสนใจ อย่างไรบ้าง เพื่อจะให้น้องๆนะฮะนักศึกษา ที่ โรงเรียนนะฮะอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยได้มีโอกาสได้เรียนรู้ก่อนที่จะจบม.6 แล้วไปศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีครับ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของน้องๆนะฮะหลังจากที่เขาได้ร่วมฟังนิทรรศการตลอดทั้งวันแล้ว น้องเขาประทับใจมหาลัยที่ไหน แล้วอยากจะไปเรียนสาขาอะไรยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ แนะนำตัวก่อนชื่อน้องอะไรเอ่ยครับ
ณดาค่ะ
นาดานามสกุลจริงชื่อจริงครับ
ณดาจำปานันค่ะ
ครับผมเป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ฟังตลอดทั้งวันแล้วนะฮะเห็นลายมหาลัยมีเป็น10มหาลัยเลย
ค่ะ
เรามีความประทับใจมหาลัยอะไรครับ
ความจริงก็ประทับใจทุกมหาลัยนะคะ
อ่าฮะ
ก็แต่ว่าที่รู้สึกประทับใจมากที่สุดก็น่าจะเลอกระดองเบยค่ะที่เป็น
อะไรนะครับ
เลอกระดองเบย
เลย
ที่เป็นเกี่ยวกับทำอาหารค่ะ
ทำอาหารอ๋อ
ใช่ เพราะเขาบอกว่า มันจะมีแบบพาไป ประเทศแม่ของ ใช่ของเลอกระดองเบยค่ะที่ปารีส
อืมก็คือนอกจากไปที่มาเลเซียแล้วยังได้มีโอกาสไปศึกษาต่อ
ที่ปารีส
ที่ปารีสด้วย ก็เลยเป็นมหาลัยที่น่าสนใจ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โห โอเคครับ เป็นไงครับกิจกรรมในครั้งนี้คิดว่าเราคิดว่าเป็นประโยชน์กับเรามากน้อยแค่ไหนครับ
ก็เป็นประโยชน์มากนะคะต่อคนที่ยังคิดไม่ออกว่าจะศึกษาที่ไหนที่นี่ก็ พอตอบโจทย์สำหรับคนที่ยังไม่รู้ค่ะ
โอเคครับอ่ะนี่คือหนึ่งนักศึกษาน้องเขาบอกว่าอยากไปเรียนที่อะไรนะ
เลยกระดองเบลอ
เลยกระดองเบ <laughs> นะอ่ะมาลองฟังนักศึกษาหลายๆคนหน่อยนะฮะว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างน้องพลอยบุษราครับ
ค่ะ ชื่อพลอยบุษรารัศมีคุณธรรมนะคะ มหาลัยที่หนูสนใจก็คือ MSU ค่ะเพราะว่ามีคณะเภสัช
ครับ
แล้วก็แพทย์
อืม
เป็นคณะที่หนูอยากจะเข้า แล้วก็เขาบอกว่าเราจะเจอนักศึกษา แล้วก็หรือว่าอาจจะได้ไปเรียนที่ประเทศอื่นแบบสิงคโปร์ออสเตรเลียอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วย
โอ้โหก็คือมีโอกาสนอกจากมาเลเซียแล้วยังโกอินเตอร์ไปประเทศอื่นอีกก็เลยเป็นมหาลัยที่น่าสนใจ โอเคครับอ่ะน้องแนะนำตัวครับ
ณัฐมนต์โพดำชื่อเล่นชื่อชิมาค่ะ
ครับผม
สนใจมหาลัย MSU ค่ะ คณะทันตแพทย์ค่ะ
ครับผมนี่ได้ไปเรียนต่อประเทศอินเตอร์อีกด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวไงอะ
อันนี้ เขาไม่ได้บอกเขาไม่มีมา
แต่เราชอบแพทย์อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ดีไหมกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้
ดีค่ะ ให้ความรู้เยอะ
โอเคครับอ่ะน้องอีกหนึ่งคนครับ
ชื่อซาลินยาตระกูลมาลีชื่อเล่นชื่อซาลีนา
ครับผม
สนใจ MSU ค่ะ
MSU เพราะว่า
คณะเภสัชศาสตร์
เพราะว่า
เพราะว่า
เพื่อนไปเรียนที่นั่น
ใช่ค่ะไม่ ได้ไป ที่ไหนนะ ศึกษาต่อต่างประเทศด้วยค่ะ
โอเคครับผมอีกหนึ่งคนครับ
ค่ะ ชื่อกรวีฟินดี้ค่ะ
ครับผม
สนใจมหาลัย MSU ค่ะ
MSU ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เนื่องจากว่าศึกษาต่อในระดับ
ใช่
สาขาวิชาอะไรเอ่ย
สนใจเป็นพวกสายสุขภาพค่ะ
อ๋อสุขภาพนะครับ
ใช่ค่ะ
ดีไหมให้กิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้
ดีค่ะ อยากให้มีเกิดขึ้นอีกบ่อย
โอเค จะได้แนะแนวรุ่นน้องน้อยเนาะ
ๆใช่ค่ะ
ท่านนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนิดายามันชื่อเล่นชื่อฟาตินค่ะ
ครับ
สนใจในมหาลัยAPU ค่ะ
APU
ในคณะเกี่ยวกับ Art and Media ค่ะ เพราะว่าสนใจในเรื่องแบบว่า
อืม
graphic designer แล้วก็อยากจะออกแบบสื่อเป็นนะคะ
อืม
ใช่
ก็ที่นี่เขาเปิดสอน
ใช่ค่ะ
คิดว่าจะไปเรียนไหม
ถ้ามีโอกาสอยากไปค่ะ
คิดว่ามีโอกาสไหมน่าจะมีนะ
เอ่อ น่าจะมีอยู่ค่ะ เพราะว่าสนใจในมหาลัยนี้เยอะอยู่เพราะว่ามันแบบว่าสังคมก็มีนักศึกษาชาวต่างชาติเยอะด้วยค่ะแล้วก็ได้สามารถฝึกภาษาได้ด้วยค่ะ
แล้วกิจกรรมที่จัดขึ้นนี้ถือว่าตอบโจทย์เราไหมสำหรับการที่เราตัดสินใจที่ไปเรียนต่อในต่างประเทศ
ถือ ถือว่าตอบโจทย์ได้เยอะอยู่นะคะเพราะว่าถ้าสมมติใครที่ยังไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนเงี้ยค่ะเราก็สามารถมา เลือกในที่ที่เขามา
แน่แนว
แนะนำใช่ค่ะเพราะว่า
ครบทุกมหาลัยเลย
ใช่ค่ะว่าแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นมหาลัยที่แบบว่าดังๆในมาเลเซียด้วยใช่ค่ะอาจจะเป็นตัวเลือกให้ใครสำหรับคนหลายๆคนได้ค่ะ
อืม อืมโอเคครับอ่ะเดี๋ยวจะน้อยหน้านะครับ อ่ะท่านนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ดาลีสากลวาลีนะคะชื่อเล่นชื่อดาลีค่ะ
ครับผม ครับผม สนใจอะไรบ้างครับ
สนใจใน MSU ค่ะ เพราะว่ามีคณะโลจิสติกค่ะ
ชอบโลจิสติก
ใช่ค่ะ
อ่า จะทำโลจิสติกเปิดบริษัทเองเลย
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
<laughs> โอเคครับแต่คือสนใจดีไหมครับกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้
ดีค่ะ เพราะว่ามีหลายมอให้เลือกเลยค่ะ
อืมเลือกแล้วเลือกเป็น
MSU
MSU เหมือนกับเพื่อนเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะคนนี้ครับแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนัสลินบุญเจริญค่ะ
ครับ สนใจอะไรฮะ
สนใจ MSU ค่ะ คณะทันตแพทย์ค่ะ
ว้าวจะทำฟันใช่ไหม โอเคก็คือเหมือนจะไม่ได้ทำฟันตัวเองได้ด้วย
เอ้ยทำฟันตัวเองก็อาจจะไม่ได้เพราะเรามองไม่เห็น <laughs> ก็ให้เพื่อนๆไงเพื่อนก็สนใจก็ผลัดกันทำค่ะ
เป็นไงกิจกรรมที่ดี
กิจกรรมนี้ดีมากเลยค่ะ เราได้มีตัวเลือกมหาลัยเยอะมาก นี่แหละค่ะ
อ่าฮะโอเคครับ คุณวติน
ใช่ค่ะวาตินรำพันธ์นะคะ
ครับ
สนใจ MSU เหมือนกันค่ะ แต่ว่าคณะกายภาพบำบัด แต่ของ MSU มีแค่ปริญญาโทค่ะ หนูก็คิดไว้ว่าปริญญาตรีน่าจะเรียนที่ไทย แล้วก็ปริญญาโทอาจจะไปค่ะ
อ๋อ MSU มีเฉพาะปริญญาโทเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ แค่กายภาพบำบัด
อ๋อกายภาพบำบัดมีเฉพาะปริญญาโทแต่ถ้าปริญญาตรีอะมี
ใช่ คณะ
ที่น้องๆคณะอื่นมีอ๋อ
ใช่
โอเค เป็นไงกิจกรรมที่นี่ดีไหม
ดีเลยค่ะทำให้แบบว่าสนใจในการเรียนที่มาเลเซีย น่าสนใจดีค่ะ
โอเค โอเคครับอ่ะมีใครอยากจะขอบคุณท่านทูตไหมครับ ที่ทำกิจกรรมดีๆให้เราได้มีโอกาสได้รู้ว่ามหาลัยเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างอ่ะมีใครอยากจะพูดเลย อ่ะคนนี้รู้สึกว่าจะพูดเก่งมากอ่ะตัวแทนหมู่บ้าน
ค่ะก็ขอขอบคุณทางท่านทูตมาเลเซียในประเทศไทยค่ะ ที่แบบว่า จัดกิจกรรมดีๆ ให้กับพวกหนูค่ะ เพราะว่า ถ้าปกติแล้วพวกหนูจะเล็งกันแค่ในมหาลัยในไทย คือเราไม่มีทางรู้เลยว่าต่างประเทศมียังไงบ้าง ซึ่งมาเลเซียก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับพวกหนูเลย เพราะว่า culture หลาย ๆ อย่างก็เหมือนในประเทศไทยด้วย แล้วก็การเดินทางก็ง่ายด้วยค่ะ แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างก็ มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบว่าดีมากค่ะ ใช่ก็ขอขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ที่แบบว่าจัดกิจกรรมนี้มาให้พวกหนู ใช่ค่ะ
โอเคครับครับท่านผู้ชมนี่คือตัวแทนนักศึกษานะที่มา ศึกษานิทรรศการนะฮะศึกษาต่อในประเทศมาเลเซียต้องขอบอกว่าวันนี้เองเนี่ยจัดเต็มนะฮะสำหรับสถานทูต มาเลเซียประจำประเทศไทยท่านทูตเองเนี่ยท่านก็เดินทางมาเป็นประธานรวมไปถึง ได้มีการเรียนเชิญในส่วนของมหาลัยในประเทศมาเลเซียเป็นมหาลัยชั้นนำนะฮะกว่า 10 มหาลัยเลยนะครับมาจัดนิทรรศการมาแนะแนวให้นักศึกษาได้รู้ว่าในแต่ละมหาลัยเองเนี่ยมีหลักสูตรอะไรยังไงบ้าง เพื่อประกอบการตัดสินใจของน้องๆนะฮะที่จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่นะฮะแล้วก็มาพัฒนาประเทศในอนาคตนั่นเองนะครับ ซึ่งเด็กในวันนี้เป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า ซึ่งวันนี้น้องๆเขาก็รู้สึกว่าประทับใจมากสำหรับการที่มีการจัดนิทรรศการที่เกิดขึ้นของ สถานทูตมาเลเซียนะฮะสถานทูตมาเลเซียได้มีการโดยท่านทูตเนี่ยมาเลเซียท่านมาเป็นประธานพิธีเปิดในครั้งนี้รวมไปถึงมีการเรียนเชิญในส่วนของมหาลัยในประเทศมาเลเซียมาร่วมกิจกรรม เพื่อแนะแนวกับนักศึกษาในครั้งนี้ครับนี่คือเป็นการติดตาม นี่คือเป็นการรายงานของทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงช่อง 13 สยามไทยนะฮะที่ติดตามบรรยากาศนะฮะการแนะแนวของนักศึกษามหาลัยนะฮะในประเทศมาเลเซียที่ไม่แนะแนวนักศึกษาในประเทศไทยครับ
How many roadshow that is in plan and how many university is joining the program? Three questions. And another one from the embassy is what is the status of relation between Malaysia and Thailand, especially in terms of education in embassy opinion?
Yeah. Okay. All right. So thank you very much for the opportunity given to us. Today we witnessed the first ever, I think, for a long time, a roadshow by Education Malaysia Global Services, EMGS, together with the cooperation of the embassy. We managed to get many school students to come and also we have 10 higher education institutions from Malaysia to showcase Malaysia's higher education opportunities. And under the bilateral cooperation, one of the aspects is on education. And in this today's event is on higher education. We are currently looking at having a MOU on higher education between Malaysia and Thailand to be signed soon, and to look at what are the opportunities available between both countries in promoting higher education between both countries. We see Thailand as an opportunity for Malaysia due to the proximity and also due to the affordability of Malaysian universities in Malaysia. And then we would like to encourage more Thai students to take the opportunity to know more about the higher education opportunity. Studies in Malaysia. We can offer a lot in higher education. There are a lot of opportunities. There are a lot more higher education institutions in Malaysia. So with that, thank you very much. ขอบคุณครับ
My name is Novi. I'm EMGS CEO. The objective of the event today is to promote and get more Thailand students to study in Malaysia. And I believe that it is aligned to the collaboration that the Malaysian government has with the Thailand government, the G2G relationship that we have in promoting the education and working closely in terms of enhancing the education program for Thailand students to study and progress in Malaysia.
For your information, for the event today, we have about 400 attendees from the school, and we are going to have another exhibition that will be conducted in Hat Yai for the next few days. I think on the behalf of the Malaysian government and the Ministry of Higher Education, we welcome international students from Thailand because it is very near to Malaysia, and for sure the quality of education is also good and as good as the other Western countries as well. Thank you so much.